การบรรยายครั้งที่สาม เกี่ยวกับเรื่องการสังคายนา ครั้งที่แล้วพระอาจารย์ได้บรรยายเกี่ยวกับการสังคายนาครั้งที่สอง ซึ่งเกี่ยวกับภิกษุกลุ่มหนึ่ง มีความเห็นผิด ในเรื่องวินัยสิบประการ ในเรื่องวินัยสิบประการนั้นนักเรียนก็ไปดูให้ดีไปดูให้ละเอียดนะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนการสังคายนาครั้งที่สามนั้น มีประเด็นก็คือมีพวก เดียรถีย์ ปลอมตัวเข้ามาบวช เพราะเห็นแก่ลาภและสักการะ พร้อมกับต้องการทำลายพระพุทธศาสนา โดยที่มีพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระเนี่ยเป็นประธาน มีพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน รูปเข้าร่วมในการสังคายนาครั้งนี้ด้วย ทำที่เมืองปาตลีบุตร วัดอโศการาม โดยที่มีพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย เป็นผู้ให้การอุปถัมภ์ พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย เป็นผู้ที่ มีเรื่องราวเยอะแยะมากเลยนะถ้านักเรียนได้อ่านได้ติดตามหรือว่าได้ดูละคร ได้ดูหนังเกี่ยวกับพระเจ้าอโศก มีคนทำประวัติไว้เยอะแยะมาก ทำอยู่เก้าเดือนจึงสำเร็จนะ มาดูในแต่ละ ข้อแต่ละข้อ เดียรถีย์นะคำว่าเดียรถีย์เนี่ยคือคือนักบวชนอกศาสนานี่ตามความหมายของพจนานุกรมนะ เดียรถีย์กลุ่มนี้ที่ปลอมเข้ามาบวชเนี่ยเพราะว่าในศาสนาของตน หาสักการะเนี่ยหาลาภเนี่ยได้ยาก คืออยู่ลำบากเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปทำบุญ พร้อมกับศาสนาพุทธเนี่ยรุ่งเรืองขึ้นรุ่งเรืองขึ้นคนก็มาศรัทธากันมากขึ้นคนก็กล่าวชมศาสนาพุทธมากขึ้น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  ทำให้ศาสนาอื่นเนี่ยด้อยลงด้อยลงด้อยลงแล้วก็ ลาภสักการะเนี่ยก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสื่อม พวกเดียรถีย์เนี่ย ต้องการที่จะ ได้ลาภและสักการะจึงปลอมตัวมาบวชง่ายกว่าในการสร้างศรัทธา เมื่อปลอมตัวมาบวชเนี่ยก็ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติธรรม เพราะทำให้ พระสงฆ์ด้วยกันหรือชาวบ้านเนี่ย มีความเข้าใจผิดนะ แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าศาสนาพุทธรุ่งเรืองแล้ว ก็จะ ทำลายศาสนา ก็เข้าปลอมมาบวชเช่นกันนะ ในการสังคายนาครั้งที่สามเนี่ยตรงนี้ตกสระอาไปตัวนะฮะ นักเรียนก็ แก้นะ สังคายนาครั้งที่สามตัวเนี้ยตกสระอาไปหนึ่งตัว ผู้ที่มีบทบาทนะคือโมคคัลลีบุตรติสสเถระเนี่ย เป็นพระสงฆ์ที่เก่งมากนะเก่งมากจริงๆมาดูประวัติของท่านนะ เดิมทีท่านเนี่ยเป็นลูกของพราหมณ์ผู้ที่เก่ง พราหมณ์นี้เป็นพราหมณ์ที่พระเจ้าแผ่นดินให้ความ ยอมรับและศรัทธามาก เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ เรื่องพิธีกรรมก็ต้องปรึกษาพ่อหรือบิดาของ พราหมณ์โมคคัลลีบุตรติสสะนี่แหละ ในขณะที่เป็นเด็กอยู่โมคคัลลีปุตตะติสสะ ได้ศึกษาวิชาการของพราหมณ์เนี่ยจนจบเลยฮะ ไตรเพทวิชาการสาม สามแขนงสามคัมภีร์เนี่ยศึกษาจบตั้งตั้งแต่เด็กเลย เช่นคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการทำ ทำไสยศาสตร์ของพราหมณ์เกี่ยวกับพิธีกรรมของพราหมณ์อะไรเงี้ยจบหมดทุกอย่าง พระสิกขวะเนี่ยซึ่งเป็นพระอรหันต์ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์มาเพื่อที่จะ ชักชวนให้โมคคัลลีปุตติสสะเถระเนี่ยบวช เพราะว่าทางคณะสงฆ์เห็นแล้วว่า พราหมณ์ชื่อว่าโมคคัลลีปุตตะ เถระเนี่ย เป็นเด็กที่มีความสามารถ ซึ่งจะช่วยเหลือพุทธศาสนาต่อไปในภายภาคหน้าได้ เมื่อพราหมณ์เนี่ยเห็นพระรูปนี้ ก็มีความสงสัยอยากจะทดสอบภูมิความรู้ของพระอรหันต์เพราะว่า พราหมณ์น้อยเนี่ย ตนเองก็เรียนจบมาทุกหลักสูตรแล้วว่าได้ คือมีความรู้เยอะ ก็ถามพระเถระถาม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  พระเถระเนี่ยตอบคำถามได้ทั้งหมดเลยทุกประเด็นประเด็นไหนที่ พราหมณ์น้อยเนี่ยว่าคิดว่ายากแล้ว พระสิกขวะเนี่ยก็ตอบได้ทุกคำถาม พระเถระก็เลยห้ามการถามของพราหมณ์ว่าเอาละท่านก็ถามเรามามากแล้ว เราก็ขอถามท่านกลับ เมื่อพระเถระถามปรากฏว่าพราหมณ์น้อยเนี่ย ไม่สามารถที่จะตอบคำถาม ของพระสิกขวะได้ พระสิกขวะ ก็เลยบอกว่า ถ้าเธอเนี่ยอยากจะศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทางด้านพุทธศาสนาเธอจะต้องบวช โมคคัลลีปุตตะ เถระเนี่ย โมคคัลลีปุตตะติสสกุมารเนี่ย จึงไปขออนุญาตพ่อและแม่ พ่อและแม่ก็เห็นว่าเออคงจะบวช ไม่กี่วันก็คงจะสึกเพราะว่าเป็นเด็กที่เก่งน่าจะเรียนจบของพุทธศาสนาได้ ซึ่งการเรียนจบวิชาการของพุทธศาสนานั้นคือจะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระเถระเนี่ยจัดการบวชให้กับโมคคัลลีปุตติสสกุมารเนี่ย ก็ได้สอนกรรมฐานกรรมกรรมฐานเนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบมั่นคงเพื่อที่จะไปดับกิเลส สุดท้ายก็บรรลุเป็นโสดาบัน หรือโสตาปัตติผล เป็นขั้นแรก ของการเล่าเรียนทางด้านพุทธศาสนา เป็น โสดาปัตติผลนะคนที่ถึงโสดาปัตติผลเนี่ยก็จะไม่ทำผิดศีลแล้ว สามารถที่จะระงับกิเลส ได้ในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นพระเถระก็ส่ง สามเณรเนี่ยไปศึกษากับพระจันทวัชชี เพราะว่าพระจันทวัชชีเนี่ยเป็นพระที่เก่ง ในเรื่องของการศึกษา สุดท้ายแล้วก็เมื่อเรียนจบ ก็บวชเป็นพระสงฆ์ จากสามเณรบวชเป็นพระสงฆ์ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระเจ้าอโศกเนี่ย หลังจากที่ท่านได้ฆ่าพี่ฆ่าน้องที่ร่วมที่ต่างมารดานะร่วมบิดาเดียวกันแต่ต่างมารดาประมาณเก้าสิบเก้าพระองค์ ก็เห็นว่าตนเองทำบาปมาเยอะ ต้องการที่จะกลับ ตัวเป็นคนดีและทำ ทำทาน ก็นับถือ โมคคัลลีบุตรติสสะเถระเนี่ยอย่างมากนะก็ให้ลูกชายกับลูกสาวลูกชายชื่อว่ามหินทะ ลูกหญิงหรือเจ้าหญิงเนี่ยชื่อว่าคมิตา ให้พระโอรสและพระธิดาทั้งสองเนี่ย ได้รับการบวช จากพระโมคคัลลีปุตตะเถระ ผู้หญิงก็บวชเป็นภิกษุณีนะภิกษุณีก็คือภิกษุที่เป็นผู้หญิง ถือศีลทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะเยอะนะเยอะ ต่อมาก็ได้รับไว้วางใจนะให้เป็นประธานในการสังคายนาครั้งที่สาม นี่ เมือง ปาตลีบุตร มีอยู่จริงนะครับเมืองนี้ มาดูประวัติของเมืองปาตลีบุตรหน่อยเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าปัตตนะนะ เป็นเมืองหลวงของรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย มีประชาชนยากจนมากนะ ยากจนมีคนอาศัยอยู่แปดสิบห้าล้านคนโอ้ใกล้เคียงกับไทยนะไทยเจ็ดสิบกว่า ไทยเฉพาะทั้งประเทศนะนี่คืออินเดียเขาเพียงแค่เมืองเมืองเดียวนะ จังหวัดเดียวอ่ะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยหมู่บ้าน เนี่ยเป็นหมู่บ้านเพียงเล็กๆนะเล็กๆเท่านั้นเองแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น เมืองใหญ่ขึ้นนะ พระเจ้าอโศก ประวัติของพระเจ้าอโศกเนี่ยน่าสนใจคือพระอาจารย์อยากจะให้นักเรียนเนี่ยไป ไปรวบรวมมานะจะให้ฟังคลิปไปดูคลิปวิดีโอของท่าน แล้วก็รวบรวมมาเอาสาระสำคัญของพระเจ้าอโศก แต่พระอาจารย์จะเล่าเพียงคร่าวๆนะครับ พระเจ้าอโศกเนี่ยมีน้องชายต่างมารดากันเนี่ย เกือบร้อยคนนะ เก้าสิบเก้าคนก็ถูกฆ่าตายหมดโดยที่ แต่ละคนเนี่ยต่างจะแย่งสมบัติกัน พระเจ้าอโศกเนี่ยก็เลยฆ่าฆ่าฆ่าตายหมดจนเลือดเนี่ยนองเกือกม้าน่ะ เท้าม้านะครับนองแปลว่าตายกันเยอะมาก จนเขาให้สมญานามหรือให้ชื่อพระเจ้าโศกว่า จันทาโศก เป็นคนดุร้ายนะ หลังจากนั้นแล้วพระเจ้าโศกเนี่ยก็กลับตัวกลับใจได้ หันมานับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ช่วยในการ สังคายนาครั้งที่สาม ใช้เวลาทำการสังคายนาอยู่เก้าเดือนจึงจะสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะ ชำระสาสางให้ ศาสนาพุทธเนี่ยมั่นคง ก็ จับสึกพระที่นอกรีตนะพระเดียรถีทำให้พระสงฆ์เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขขึ้นแล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติศาสนกิจได้ เพราะก่อนที่พระเจ้าโศกเนี่ยจะไปจัดการไปชำระสาสางเนี่ย พระสงฆ์ไม่รอไม่ไม่ยอมที่จะประชุมพร้อมกันไม่ยอมร่วมทำสังฆกรรมพร้อมกันเพราะเห็นว่า ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่พระแท้เป็นพระที่ปลอมตัวเข้ามาบวช ทำให้พุทธศาสนามั่นคงมากยิ่งขึ้น หลังจากที่สังคายนาเสร็จ พระเจ้าอโศกเนี่ยก็ส่งสมณทูตหรือว่า ทูตที่ ร่วมการสังคายนาครั้งที่สามเนี่ย ที่เป็นพระนะ ส่งไปประกาศศาสนาในประเทศต่างๆทั้งหมดเก้าสายด้วยกัน ซึ่งประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในเก้าสาย ที่ได้มีศาสนาพุทธ มาเผยแผ่ศาสนาในยุคนั้นนะครับ ทำให้ทางประเทศไทยเรามีศาสนาพุทธก็สาเหตุเพราะในยุคนั้นแหละ ก็คงจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมานะ ซึ่งสมณทูตที่มาประกาศศาสนาในประเทศไทยเรานั้นมีอยู่สองรูป คือพระโสนะและพระอุตตระเถระ สองรูปเนี้ยพระโสนะกับพระอุตตระ ส่วนหนึ่งก็ได้ส่งไปทางด้าน ประเทศศรีลังกานะก็มี ก็ขอจบการบรรยายครั้งที่สาม